อ้ายแสบตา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 ลมแรงอะไรอย่างเงี้ย
Hello everyone.
Hello
Welcome to English on the Go by KPBL.
English on the go by KPBL. English on the go by KPBL จริงๆแล้วถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยผมจะแสบตามากเลยนะเวลาแบบลมพัดมาเนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่มีภูมิแพ้ที่ตา คือผมเป็นภูมิแพ้ที่ตา ซึ่งเราเรียกเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า I have allergic eyes. I have allergic eyes นั่นคือจะบอกว่าเป็นภูมิแพ้ที่ตานะครับ ซึ่งผมจะแพ้อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันบอกไม่ถูกว่าอาจจะเป็นลมเป็นฝุ่นเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยผมก็สามารถใช้ชีวิตอยู่กับมันได้แล้ว ซึ่งถ้าเกิดพูดถึงเรื่องแบบนี้แล้วเนี่ยหลาย ๆ คนก็อาจจะมีแพ้อาหารทะเล แพ้เกสรดอกไม้ แพ้ขนสัตว์อะไรทำนองนี้นะเราจะใช้โครงสร้างประโยคแบบนี้ได้เลยว่า I'm allergic to แล้วก็เติมเข้าไปเลย I'm allergic to แล้วก็เติมไปเลยครับว่าเนี่ยฉันแพ้ไอ้นี่แพ้ไอ้นู่น อย่างเช่นถ้าเกิดจะบอกว่าแพ้อาหารทะเลก็บอกได้ว่า I'm allergic to seafood. I'm allergic to seafood แต่ถ้าเกิดจะบอกว่าเฮ้ยแพ้เกสรดอกไม้ก็คือ I'm allergic to pllen. I'm allergic to pllen หรือจะบอกว่าแพ้ขนสัตว์ I'm allergic to wool. I'm allergic to wool. I'm allergic to wool นั่นเองนะครับบรรยากาศแบบนี้ฮะผมชอบขึ้นมาอยู่บนดาดฟ้าในตอนเย็นๆ หรือว่าช่วงเช้าตรู่นะฮะซึ่ง rooftop ดาดฟ้านะฮะ rooftop อันนี้อีกส่วนหนึ่งนะจริงๆ มันมีส่วนที่ใหญ่กว่านี้นะฮะแต่ว่าไม่ได้ไปถ่ายทำตรงนั้น ก็ just relax myself ก็แบบว่า chill out อะไรอย่างเงี้ยเออนะเจอกันใหม่แล้วกันเนาะคราวหน้าเนาะ English on the go by KPBL. Bye. Take care. Thank you very much for watching. Don't forget to click like, subscribe and share.